มาชุดสุดท้ายอะไรครับอะไรครับ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จริงๆอ่ะเข้ารายการต้องมีตบมือนะถึงจะถึงจะถึงจะ work เอาใหม่เอาใหม่เอานับนับใหม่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 
อ๋อมีเสียงเสียงปรบมือ อ่าโอเคโอเคไม่ไม่
เอาใหม่นับเลยนับเลย
ห้าสี่สาม
อ่านะเห็นไหมมันจะดูอ่าดูดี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 อ่ามีเสียงปรบมือเข้า
อื ม อ๋อมีเออมีมีมีเสียงมีเสียงปรบมือเข้าอ่าอ่าอ่า นะ
ก็ดีอ่ะ
อ่ะ ช่วงสุดท้ายแล้ว
ครับ
ฮะ
นะครับก็เป็นประจำทุกช่วงสุดท้ายเนี่ยก็จะมีน้องโฟร์
น้องโฟ
อืมขอออกเสียงนิดนึงเนี่ยคุณคุณเอามา
เอ๊ะ
เซอร์
อ่า
ผมเนี่ยสมัยเรียนมีเพื่อนชื่อเปิ้ลสองคนเรียกเสียงเหมือนกันนะ
ยังไงยังไง
อ่า
คนไม่สวยก็เรียกเปิ้ล
อืม
อ่า
คนสวยเปิ้ลมันต้องอย่างนี้เออ
ก็สวย อ่า เรื่องเสียงเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันเดี๋ยวเอาน้องโฟเข้ามาก่อนอ่ะน้องโฟเข้ามา
ถูกสำคัญสำคัญ
อ่า
อ่า น้องโฟเข้ามา
อันนี้ใส่ชุดสเปนนี่
อืม
สเปนค่ะแชมป์เก่าสวัสดีค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วนี่ทีมชาติอังกฤษเนาะยังอยู่ในช่วงยูโรอยู่
อืม
ยูโร
อ๋อนี่ฟาเบกราสเลยนี่เสื้อของโฟเองไหมจ๊ะโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรฮะ
ยืมเข้ามา
โอ้โหนี่มาจากกระเจ๊เกียว
อีกแล้ว
โอ้โห
มาจากกระเจ๊เกียว
โปรดิวเซอร์เราอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
อะไร
ช่วงยูโร
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
นี่แบงค์แบงค์
อ๋อช่วงยูโรแล้วแบงค์ยูโร
ช่วงยูโรเลยแบงค์ยูโร
โอ้โห
เฮ้ยแบงค์แบงค์จริงเปล่าวะ
แบงค์เยอะเยอะด้วยไอ้กุยต้องห้าสิบอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แบงค์ห้าสิบอะ
อ่ะอ่ะจริงพี่
อันนี้แบงค์จริงๆเหรอ
ในในเรื่องของพี่กุ๋ยด้วยแหละ
เหรอ
เอาเหรอไอ้กุยด้วยเหรอ
ของผมเลยพี่ไอ้โปรดิวเซอร์มันยืมผมมาเนี่ยบอก
ทั้งหมดแปดสิบยูโรนี่อะไรเฮ้ย
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
สามพันสอง
สามสามพัน
เหรอ
เยอะเหมือนกันนะ
กว่าบาท
เยอะนะเอาไปแลกได้
แลกแล้วมันไม่คุ้มใช่ไหม
แรกไม่
คุ้มไหม
ถ้ายูโรมันก็จะขาดทุนนิดหน่อย
อืมตอนนี้ยูโรหนึ่งยูโรเท่ากับเท่าไหร่
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นเงินแบบ ประมาณสี่สิบ
สี่สิบสอง
ประมาณสี่สิบ
สี่สิบ
มั้งคะ
สี่
สองเห
สี่สิบ
สิบเอ็ดอะไร
รอโอ้
สอง
เงี้ยพี่
โหแพงกันนะ
แต่ว่าพอแรกคือมันก็จะ rate มันจะขาดทุนนิดเดียวแต่ถ้า
อืม เพราะฉะนั้นเก็บไว้เวลาไปเมืองนอกดีกว่า
เก็บไว้ดีกว่าแต่ถ้าเป็นแบบเงินแบบหา
เออ ครับ
หาแลกยากเอ้ยไม่ใช่หาแลกคือมันไม่ค่อยมีคนใช้เงินอินเดียเงินแลนด์แอฟริกาใต้เงี้ย
อืม
อืม
พี่แลกมาห้าบาท ถ้าเอาไปขายคืนได้ได้กลับมาแค่สองบาทเงี้ยมันก็
โอ้โหขาดทุนเละ
อืม
ยิ่งมันขาดทุนเละ
เพราะฉะนั้นเวลาแลกเงินแปลกๆเนี่ยถ้าไปเที่ยวเมืองนอกแล้วก็ใช้มันหมดไปเลย
อืม
จริงๆอ่ะ
มันก็เหมือน
ใช้
จริง
รถไงรถถ้าเกิดว่าเป็นยี่ห้อแปลกๆมันก็
อ่ะใช่ขายตกแล้วครับเออ
มันก็ค่าเสื่อมก็ราคาขายก็ตก
อ่ะ
ใช้ไม่หมดก็สมมติใช้เหลือเศษๆก็ไปบริจาคเอา
อันนี้ใช้เสร็จแล้วใช่ไหม เอาคืนแล้วนะ
ได้เลยได้เลย
โอ้ยกุยกุยมันกุยมันกลัว
เออกลัว
กลัวไม่ได้คืน
อืม
เสื้อเสื้อนี่ ของจริงของปลอม
หนูไปยืมเข้ามาอีกทีหนึ่ง
เหรอ
บริษัทไปยืมมาให้
ขอจับผ้านิดนึงขอจับผ้านิดนึงอืม
ของจริงอยู่แล้วสำหรับโปรดิวเซอร์วอลเนี่ย
ของจริงจากพี่หญิงตึกหน้า
อื
ของจริงอย่างพี่หญิงตึกหน้า
ม
ใช่
อืม สามร้อย
ใครวะ
พี่หญิงไงพี่หญิงไงหญิงขายเสื้อ
อ๋อขายเสื้อปลอม ตึกติ่งเรียกตำรวจมา
ฮะ
บอกเลยเรียกตำรวจมา
ไม่ได้ถ้าจับแล้วก็โดนพี่เปียกด้วยดิ พี่เปียกนี่
เครือข่ายเหรอ
ขายหน้าโรงพิมพ์เลย
เครือข่าย
กลางเต็นท์เลย
เออ
แต่ยังไงวันนี้ยังไงหมายถึงว่า
อืม
นี่
โฟนี่คือหมายถึงว่ามาแค่เรื่องของเทรนยูโรยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่ในช่วงยูโร
มีอะไรมานำเสนอเปล่า
วันนี้มีอาทิตย์ที่แล้วอ่ะเราเป็นสาวสาวที่แต่ละชาติ
สาวๆ อืม
วันนี้
ครับ
วันนี้
เป็นอะไร
อ่าอ่าอ่า
เป็นสาวเอเชียที่ที่มาที่เชียร์ฟุตบอลยูโรครั้ง
เออ
อ๋อคือยูโรนี่ไม่เกี่ยว
นี้
ไม่เกี่ยวกับญี่ปุ่นเกาหลีนี่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
อ๋อแต่แต่
เออไทยนี่ไม่เกี่ยวแต่ไปดู
แต่ไปดูแต่เชียร์
อ่ะอย่างอย่างผมก็เป็นกองเชียร์เมื่อก่อนเนี่ยผมเชียร์ทีมชาติอังกฤษ
ครับ
อ้าวเดี๋ยวนี้ไม่ได้เชียร์
ตอนหลังผมเลิกแล้วผมไม่เชียร์แล้ว
อ้าว
ที่อะไรฮะ
มอนเตเนโกร
อืม
จริงๆไม่ได้เข้ามา
อืม
ไม่ได้เข้ามา
ผมไม่ได้ถ้าเข้ามาสนุกเลย
เออสนุกเลย
อืม
สาวๆเมืองไทยนี่ก็ใส่ชุดทีมชาติเยอะที่ร้านเหล้าอ่ะพี่ตี้อ่ะทุกตัว
เรียกเรียกให้เกียรติน้องเขาหน่อยเออ
ทุกตัว ฮะ
โอ้ทุกตัว
เออตัวเรียกให้เกียรติให้เกียรติเขานิดนึงเรียกให้เกียรตินิดนึงแล้วเสื้อ
ใส่ชุดบอลทุกคน อืม
นี่สับทางการ
แบบว่าเสื้อปลอมที่เขาเข้าใจว่าใส่เสื้อปลอมแต่แบบ
อ่า
ใส่เสื้อปลอมแบบดีๆหน่อยสิ หลังน้ำสุ่มเนี่ยเสื้อปลอมร้านดีๆเยอะเกรดเอ
เออ
หาเสื้อปลอมแบบโอ้โหแบบตาทีมชาติอังกฤษไม่ไม่ใช่อ่ะแบบ
อันนี้ดูรู้
แบบตำแหน่งตำแหน่งติด เสื้อติดอะไรไม่ใช่อ่ะแบบมึงเออ
มันรีบรีบทำ
จะใส่จะใส่เสื้อปลอมทีก็ละเอียดนิดนึงละเอียดนิดนึงอย่างนี้เป็นไงบ้างครับพี่อย่างนี้เป็นไงบ้าง
เออ ให้มันให้มันเน้นนิดนึงเออ เอออย่างงี้โอเคอย่างงี้ก็
นี่ โอเคโอเค
โอเคนะ
เหมือน
ที่ที่นี่ก็ทำโอเคเหมือน
อ่าดูเหมือนนะ
อืมอ่ะมีดูดูสาวเอเชียนิดนึงอ่ะ
ดูเหมือน ไหน
ไหน
โอ
อู้
้
อืมนี่ทีมชาติอังกฤษเห็นไหม
อืม
อืม
คนไทยไหม
อือหือ
ไทย
เด็ดไหม
นี่คนไทยเหรอ
อืม น่าจะไทยแล้วพี่
น่าจะไทยนะ
อืม
อันนี้อะไรเกาหลีเนี่ยใช่ไหม
น่าจะแนวเกาหลี
โอ้โหดูหุ่น
อืม
แม่ผู้หญิงหุ่นดีนี่ก็
อื
อืม
ม
อืม
ใส่อะไรมันก็ดูดีไปหมดแหละ
อืมขาวจั๊วะ
อืม
ว้า
แม้อยากจะมองเสยขึ้นมาจริง
อื
อืมนี่เสื้อดูเสื้อขาดไปถึงนู่น
ม
ๆอืมใช่ฮะ
นี่ถ้วยบอลโลกนี่
โอ้โห เออแล้วดูถ้วยบอลโลกมันปลอมดูถ้วยฟีฟ่า อืม
อ๋อ
นี่คนไทยนะ
อืม
ไอร์แลนด์นี่น่าจะคนไทยนะใช่
เนี่ยดูดิอันนี้เดี๋ยว คาภาพตรงนี้นิดนึง
นะ
ทำไมฮะ
คาภาพนิดนึงอ่าเออเนี่ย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 ดูนะไอร์แลนด์คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ กับ กับ
อืม
อะไรอ่ะ ใส่เสื้อกล้ามสีขาวแล้วเอาธงชาติมาแปะแค่เนี้ย
<laughs> เป็นไอร์แลนด์แล้ว
อะไรของเนี่ยเออ
เขาจะลงทุนเขาจะลงทุนกางเกงกับถุงเท้าคุณระบุ
ใช่ใช่กางเกงสีส้มไง
แล้วตัวแล้ว อะไรกางเกงกางเกงสีส้มอะไร ไม่ไม่ได้อ่ะดูดิ
ลงทุนหน่อย
แล้วบงบอลเนี่ยมันแบบว่าเออเฮ้ย
บอล
เขามีเขามีแบบรุ่นเฉพาะยูโร
แล้วเนี่ยบอลอะไรมาเนี่ย
เอาบอลอะไรมา
แกสปอร์ตที่
เนี่ยเอาเอามามาเปลี่ยนเปลี่ยนเอามาดูดูอ่ะมาเปลี่ยนดูดูดูอ่ะเนี่ยอ่ะเนี่ยเนี่ย
บอลแก อ่า อย่างนี้อย่างนี้ผ่านไหมผ่าน
อ่ะนี่โอเคอ่ะนี่ผ่าน
เอ้าอย่างนี้ผ่านนะพี่
อ่าผ่านนี่ใครก็ไม่รู้
อืม นี่อุ้มนี่
เอออุ้มนี่เอออุ้ม
อุ้มอุ้มลัคนาใช่ไหมพี่
โอ
ลัคนาผ่านอันนี้ผ่านไม่เป็นไร
้อืม
อืมนี่กลับไปน้องอุ้มนิดนึงกลับไปน้องอุ้มนิดนึง
อ่า
กลับไปน้องอุ้มเออเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหม
ถ้าตรงอันนี้ทีมอะไรคุณกุย
อืม โครเอเชียป่ะพี่
สีแดงไม่รู้
ก็เห็นไอ้ผ้าพันคออ่ะสวิตเหรอพี่เออ
สวิตสวิต สวิตป่ะ
อืมเห็นไหม
เออ
ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่างมันอ่ะ
อืม
ทำไมทำไมพี่
ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อืม คือถ้าพูดไปแล้วเดี๋ยวโดนตัด
รู้ว่าพูดแล้วโดนตัดนี่แต่นี่น่าจะเป็นนางแบบไทยหมดนะดูนะ
อืม บอลลูนป่ะเนี่ยบอลลูนป่ะ
สามคนนี้สเปคคุณกุ๋ยนี่คนคนไหน
อืม
อย่าบอกว่าคนเดียวกับผมนะ
ผม ผมชอบคนซ้าย
เหรออ๋อดี
หมดแล้วเหรอโฟ
โอ้แนวเกาหลีอะ
คนละคนคนละคน
หมดแล้วเหรอ
คนละคนอ่ะ
กรุบกริบ
อืม
กรุบกริบ
กรุบกริบ
ไหนเขาเอาเอาดูเมื่อเมื่อกี้หน่อยได้ไหมสเปค
มึก
สามคนน่ะสามคน
พี่ติ่งคนไหนอ่ะ
อืมผมชอบผู้หญิงผมตรงๆยาวๆ
สเปคสเปคพี่ติ่งคนไหน นี่นี่ คนคนขวาอะพี่
อืม คนขวา
บอลลูนนี่ใช่ป่ะ
อืม
อืม
ไม่ใช่หน้าคล้าย
เออแต่บอลลูนทรงนี้นะหน้าหน้าหน้าคล้ายๆนี้
เออ
หน้าแนวเนี้ยค่ะ
หน้าแนวนี้นะ
เอ้ยผมชอบทรงอย่างซ้าย
คุณระบุว่าคนไหน
เรียกคนเดียวกันน่ะ
เอออ่ะ
ได้ปะล่ะ
ฮะ
ได้ปะล่ะ
แล้วรอต่อรอบ
ยูเครนยูเครน
ขอก่อน
ยูเครนเหลืองน้ำเงิน
อย่าทำอย่าทำแบบไอ้ดรพิว
แล้ว ทำไม
ดรพิว
ทำไมฮะ
ดรพิวหรือคุณจักรพันธ์เลืองรุ่ง
ครับผม
อืม
แอคเลยภาคยูโร
อ่า
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ทำไม
แอคเลย
เออ
เวลาไป เดี๋ยวเมียมดู
ไม่ดูหรอก
ขอได้เนอะขอได้ ได้ไม่ยอม หวงหมอนวด ขอแบบมันมันจะไปอย่างเงี้ยมันจะเลือกคนเดิม
อืม
แล้วก็ดูนะน้องได้ว่ะ
อ่า
เดี๋ยวขอขอขอบ้างดิขอบ้างดิ
อ่า ไม่ให้
ไม่ได้ไม่ยอม
ไม่ให้
หวงหมอนวดดูดิ
ผม
ใครดูรายการจะไปบอกเมียมันเมียมันดุ
เขาไม่ยอมเขาซ้ำเขาซ้ำคนอื่นได้แต่ว่าไม่ยอมให้คนอื่นซ้ำ
เออไม่ยอมให้ใครแบบแล้วผมถามหนูว่า
อืม
หมอนวดหวงไหมวะ แล้วทุกวันนี้ไม่อยู่ไปห้ามก็ได้ไหม เออ คุณแม่เพชรว่าไง
ก็ ส่วนใหญ่ไอ้เรื่องหึงหมอนวดผมไม่เคยเจอผมเคยเจอพวกซึ้งมากกว่า
คุณแม่เพชร
ฮะ
แรงกันไป
พอแล้ว
แรงกันไปเกรงใจน้องโฟนิดนึง น้องโฟเป็นสาวเป็นแท้
เออใช่
ซึ้งยังไงพี่อยากรู้ว่าซึ้งเขาซึ้งยังไง
เออ
ก็คือเขาเสร็จธุรธุรกิจธุรกรรม featuring กันแล้วก็ยังมานั่งกอดกัน
นูเนีย
นัวเนียในคาราโอเกะต่ออีก
อืม
อ๋อซึ้ง
เป็นที่มาของคำว่าซึ้ง
ซึ้งซึ้ง
อืม
ซึ้ง
ดูว่ารายการเนี้ย
โฟ โฟมีอะไรพูดไหม
รายการเนี้ยเราจะพังเพราะคุณแมวเพชรนี่แหละพูดตรง
ไม่มีแล้วพี่
เหรอ
อืม
ห่วงหมอนด้วย
หัวหมอนวด
ซึ้งกัน
เออ
โอ้แต่ละคำ
อืม
อ่าอ่ะแล้วยังไงเนี่ยเพจจะได้พูดไหมเนี่ย
อย่างเงียบดิคุณว่าหมูผมใจคอไม่ค่อยดี
อะไร นี่เดี๋ยวผมต้องไปตัดผมแล้วนะ
ครับทำไมฮะ
อ้าว
นั่นเด็กแค่ไปออกรายการเขาไอ้ Tonight the Night อะไรอะรายการสดอะ
ครับ อืม
เดี๋ยวต้องไปตัดผมเมียสั่ง
อืม
อ๋อให้เรียบร้อย
นันเน็กเนี่ยผมไม่อยากพูดเลย
ครับ
ครับ
โทรมาหาผมทุกคืนอะ
เนาะ
สองทุ่มสามทุ่มจะโทรมาแล้ว
นันเน็กไทซอนเนี่ย
ไม่ไม่ไม่นันเน็กเกศเสพสวัสดิ์
อืม อืม
อืม
โทรมา
โทรทำไมฮะ
ไอ้บัว
อืม
ขอราคาเนี่ย
อะไรนะ
ขอราคาหน่อยดิ
เอาไม่ได้ยิน
ขอราคาหน่อย โทรมาทุกวันเลย มีบางทีโทรมาตีสองโทรยังไม่หลับไอ้บู เขาเป็นราคาอะไรวะ
ยังไม่ทำพี่หมู
พูดเออเขาพูดแบบเขาเป็นคนในทีวีกับตัวจริงเขาเป็นคนอย่างนี้เลย
นั่นนั่นนี่เขาแนวนี้อยู่แล้ว แบบนี้เลย
เราเราเรียกเขานะเราเรียกเขานะแต่เขาเรียกเราไอ้ไอ้บูเลยอะไรเงี้ย
แต่นั่นเด็กแกไม่ดูบอลไม่ใช่เหรอ
เออก็นี่ไงก็ถึงบอกว่าเทศกาล
อ๋อก็
อืม
เข้าหน่อย
โอ้ถาม สงสัยแกอยู่กับลูกน้องแกอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมขอ
อืม
นะ
ราคาหน่อย
ราคาหน่อย อ่ะโอเค
ฮะหมดแล้วเหรอ
จริงๆ ไม่โกหกผมไม่ใส่ร้ายดาราหรอก
แล้วนี่ยังไงเนี่ยเพจคุณฉุยแมวเพชรจะพูดเขาได้เหรอ
ไม่มีแล้ว เอางี้ฝากฝากแล้วกันคุณสุรมานี่ก็สร้างเพจนะฮะชื่อเพจแมวเพชรคุณฉุย
คราวหน้าคราวหน้าคราวหน้า อืม
อืม
คุณฉุยแมวเพชร
มองอย่างเซียนกาม
คุณฉุยแมวเพชร
นะครับ
เซียนเฉยๆพี่
อ่ะไม่มีกามไม่มีกาม
อืม
อืม
คุณฉุยแมวเพชร โอ้เซียนกามเดี๋ยวก็มีเพจปลอมมามองอย่างเซียนกามคนนี้คนกดไลค์เป็นแสน
ตอนนี้ก็มีแล้วล่ะผมว่านะ
ตอนนี้คนกดไลค์เท่าไหร่
เอ่อร้อยร้อยกว่า
นี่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 อันนี้อันนี้นี่นี่
อ่าเนี่ยคนกดไลค์คน
โอ้โหนี่มาถือถ้วย เอฟ เอ คัพด้วยอ่ะ
ยอดไลค์เท่าไหร่
ร้อยกว่า
แล้วเวลาแล้วเวลาโพสต์เวลาโพสต์เรื่องทีมชาติอังกฤษมีคนกดไลค์เท่าไหร่
สี่คน
มีใครบ้าง
ฮะ
มีใครบ้างสี่คน
คุณบอบู
มีมีคนพูดกันทั้งนั้น
พวกกันทั้งนั้น
เอฟ เอช เอ็ม ธัญญาสองพันสิบสี่
อ่า
แค่โพสต์เดียว วันนี้คุณแมวเพชรเปิดให้ดู
ครับ
กี่กี่กี่ไลค์นะ
เขาเขียนว่าสี่สิบพันไลค์
สี่สิบพันคือสี่หมื่น
สี่หมื่น
สี่หมื่น
สี่หมื่นไลค์
ของพี่ติ่งนี่
เขาเขียนว่าอะไรเขาเขียนว่าอะไรเ
เขียน
ฮะ
ขาเขียนว่าอะไรนะอากาศดีจังอะไรนะ
อ๋อ อากาศที่นี่ดีจังเลยกรุงเทพเป็นยังไงบ้างคะ
แล้วก็ลงรูปตัวเอง
เออ
แล้วก็มีใส่ชุด
แวบวับแบบแบบนิดนึง
แบบแบบนิดนึง
อืม
สี่หมื่นกว่าไลค์ ไอ้แมวเขียนโอ้โหอังกฤษรอยฮอตสั้นทำไมทำอย่างงู้นทำอย่างนี้
อืมเออ
แปดไลค์ แปดไลค์นี่คือกูมีมีแล้วนะ
ถูก
อันนี้ช่วยกันนะ
ด้วยอะ
ช่วยนะมีมีผมมีคุณปิริมี่มีคุณเต้มีอะไรช่วยช่วยกันแล้วนะ
เออ ช่วยกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปช่วยอีกแรงเป็นเก้าไลค์พี่
แปดไลค์เอา ไปช่วยหน่อยนิดนึง
เออฝากเพจไว้นี้ไปด้วย
เห็นไปด้วย
อืม
เออเจ้า
นะ
แล้ว
ของเพจเป็น
แล้วก็ฝากเพจธัญญาด้วย
ฝาก สัญญานั้น
ไม่ต้องไปฝากกันแล้ว โอ้
อันนั้นแค่สามชั่วโมงเลยนะสี่หมื่นไลค์
โอ้
เออสี่สิบพันสี่สิบพัน
เอาโอเค นะ
สี่
นะโอเคก็หมุนมือแล้วนะครับก็วันนี้ก็มีอะไรผิดพลาดก็ขอไป
อืม
ครับผม
ด้วยแล้วกันนะเราก็เจตนาเราก็ไม่ได้อะไรนะคือเอาฮานะครับแต่ถ้ามีปัญหา
ครับ ถูกต้อง ใช่ ก็เจอได้
อ่า
หาเรื่องตลอด
ไปไป ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ